สิ่งที่กลัวที่สุดก็คือ ตายในขณะที่ยังทำความผิด
วันนี้ทีมงานได้มาจัดฉากตรงนี้เพื่อให้พวกเราได้
บันทึกวิดีโอไว้ล่วงหน้า
ก่อนที่ ผมจะตาย
แล้วก็จะเอาวิดีโอนี้เนี่ยมาเปิดตอนที่
งานศพของเราค่ะ
ใครที่เห็นวิดีโอนี้เนี่ย
ก็หมายถึงว่า
พวกเราได้ตายไปแล้ว
ได้จากโลกนี้ไปแล้วนั่นเอง
หลังจากที่ผมได้ลงไปนอนในโรงนี้นะครับผมรู้สึกว่ามันแคบมากเลยแม้แต่ข้อศอกก็ขยับไม่ได้
รู้สึกอึดอัดค่ะมืดแล้วก็เหมือนอยู่ตัวคนเดียวไม่มีใครเหลืออีกเลย
ในความแคบในความมืดเนี่ยคือเราไม่รู้จริงๆว่าเราต้องโดนอะไรเราต้องเจออะไรอีก
เพราะทุกวันนี้เราได้อยู่ใกล้ชิดครอบครัวแต่พอจะต้องมาอยู่คนเดียวก็มีความรู้สึกกลัว
ก็ฝากให้มาช่วยผมด้วยวันที่ผมได้ตายได้จากไปแล้ว ให้ทุกคนที่ยังรักผมเนี่ยให้ทำความดี ต่อยอดให้เอาทรัพย์สินส่วนหนึ่งของผมเอาไปทำความดีที่มันทวีคูณที่มันไหลรินตลอด
อยากจะให้ทุกคนเนี่ยช่วยเหลือในการสร้างอาคารไว้เพราะมันเป็นซอดากอยาลียาจะติดตามเราไปถึงแม้เราจะเสียชีวิตไปแล้วเราก็ยังได้บุญกุศลตลอดไป
คือการบริจาคเนี่ย เรามักจะ คิดมากกว่าจะควัก
ซึ่งผมมารู้ทีหลังแล้วมัน เป็นสิ่งที่ มันไม่สมควรทำอย่างยิ่ง
ต้องทำใจให้เป็นผู้ให้ถ้าทำใจเป็นผู้ให้แล้วเนี่ยการบริจาคจะไม่ยากเลย
การบริจาคมันเป็นเสบียงที่จะส่งเสริมเพิ่มพูนถ้า เราให้โอกาสเรากลับมามีชีวิตได้อีกครั้งเราจะปฏิบัติใน สิ่งที่เรากำหนดเราจะเคร่งครัดในเรื่องเหล่านี้ ชดใช้ในสิ่งที่เราปล่อยปละละเลยมาที่สิ่งที่เราเสียใจครับ
ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าบริจาคนี่เป็นส่วนหนึ่งที่จะมาล้อมศพของเราที่จะมาอยู่ในหลุมศพของเราในหะดีษบทหนึ่งที่ยาวมากนบีบอกว่าสิ่งเหล่านี้จะมาล้อมศพมันก็จะเป็นผู้รักษาความปลอดภัยอย่างหนึ่งในหลุมศพไม่ให้เราประสบกับการทรมานไม่ให้ประสบกับความทุกข์ยากซอดากอนี่ก็จะทำหน้าที่อย่างดีที่สุด เพราะเป็นการงานที่ทำง่ายคุณงามความดีของ100บาท10,000บาทแสนบาทหรือล้านบาทหรือ10ล้านบาทพี่น้องจะรับคุณงามความดีด้วยความบารักัตที่อัลลอฮ์จะสร้างไว้กับสุขภาพของท่านด้วยความจำเริญที่อัลลอฮ์จะสร้างไว้กับริสกีของท่านและที่สำคัญที่สุดด้วยคุณงามความดีที่มันจะขยายเติบโตในสังคมและจะทำให้สังคมของท่านเป็นสังคมที่น่าอยู่ต่อไปครับ
บริจาคสร้างอาคารไว้เพื่อเผยแพร่ความดีและเป็นซอดาเกาะฮ์ยาริยะห์ที่จะติดตามคุณตลอดไป ในภารกิจผู้ศรัทธา ศุกร์ที่ 28 และเสาร์ที่ 29 กรกฎาคมนี้ เวลา 6 โมงเช้าถึง 5 ทุ่ม อินชาอัลลอฮ์